โอมสวัสดีครับ นี่ช่องซูโม่กับปู่นพนะครับ จะมาทดลองทำ ธนาคารน้ำใต้ดินนะฮะ โดยที่เราขุดหลุมนะฮะนี่เราขุดไปแล้วก็คือ ขุดหลุมกว้างประมาณสัก50 เซนลึกประมาณ50นะครับผม ไออุปกรณ์ที่เราเตรียมมาก็จะมี ขวดน้ำนะฮะที่เราต้องใส่ไปในก้นหลุมนะฮะ คือขวดน้ำเนี่ยเราจะเติมน้ำไม่เต็มนะเราจะเติมแค่ประมาณนี้เอง ข้างบนจะเป็นช่องว่างอยู่เพื่อให้มันมีอากาศ แล้วก็จะมีท่อระบายอากาศนะฮะ เราใช้วัสดุที่เหลือนะฮะที่เรามีอยู่แล้วนะ แล้วก็จะมีพวกเศษ อิฐบล็อกนะฮะ เพราะว่าที่บ้านมีอิฐบล็อกเก่าๆอยู่แล้วก็มาทุบให้มันแตกๆเพราะอิฐบล็อกนี้มันใช้อะไรไม่ได้ละ อุปกรณ์ก็จะมีจอบมีค้อนนะ เดี๋ยวเราจะมา ขั้นแรกเราต้องใส่ขวดน้ำไปก่อน แล้วก็จะใส่ท่ออากาศแล้วก็ใส่หินนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ทำนะก็จะเป็นการทดลองลองผิดลองถูกดูนะ ก็จะเป็นขวดน้ำฮะขวดน้ำเราก็จะใส่ไปเลย วางไป เราต้องปิดฝาให้มันแน่นนะ ขวดน้ำไปแล้วนะฮะ ตอนนี้เราก็ ติดตั้งท่อระบายอากาศนะฮะ จะเป็นแค่ใส่แค่ตัวตั้งตัวเดียวนะฮะ ส่วนไอ้ท่อตัวนอนเนี่ย ผมเอามาเพื่อให้มัน เอาสายยางมายึดท่อไว้ไม่ให้มันล้มนะฮะ แล้วต่อไปผมจะทำการใส่เศษอิฐนะครับผม ฮะเดี๋ยวบังเอิญว่ามีขวดโซดาเหลือๆอยู่เขาว่าใส่ได้ก็ใส่เลย เราก็ ใส่เศษอิฐเสร็จนะฮะ เราก็จัดเรียงให้เขาดีๆนิดนึง ที่ทำตรงเนี้ยคือว่า ผมจับ เอาน้ำที่ผมล้างจานล้างเศษอาหารนะ ให้มันลงที่นี่ธรรมดาผมปล่อยลงสระ นี่ครับอันนี้ก็คือเสร็จแล้ว นะครับ คือธรรมดาคือ ที่ผมล้างจานเนี่ยฮะ น้ำตัวเนี้ย มันจะทิ้ง ลงไว้ในสระไง อาจจะทำให้น้ำเสียน้ำอะไรเงี้ยนี่ผมว่าจะย้ายท่อตัวนี้นะ เดินมา แล้วก็เดินมาลงที่นี่ฮะ ก็น้ำก็ จะเป็นการเก็บน้ำในหลุมนี้ด้วย อาจจะทำให้ต้นกล้วย ก็ต้นไม้บริเวณนี้ มีความชุ่มชื้นฮะในช่วงฤดูแล้ง ตอนนี้มันช่วงฤดูฝนมันอาจจะไม่ได้เห็นผลเท่าไหร่ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ช่องซูโม่กับปู่นพก็มาทดลองทำ หลุมธนาคารน้ำใต้ดินฮะ ก็ดูจาก YouTube ฮะ จากช่อง3อาชีพของคุณเปียกนะ โอเคนะครับก็ฝากกดติดตามช่องซูโม่กับปู่นพให้หน่อยนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆครับ